วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องวิธีสร้างรายได้ Active และ Passive Income ควบคู่กันไปนะครับเพื่อนๆ ใครๆก็อยากมีอิสรภาพในชีวิต มีอิสรภาพในการเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในการล่าสมบัตินั้นซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราทำกันเป็นประจำ เพื่อสร้างสองสิ่ง นั่นก็คือ หนึ่ง รายได้จาก Active Income ซึ่งเป็นรายได้ที่จำเป็นต้องใช้เวลาของเรา เพื่อทำงานสร้างรายได้ด้วยตนเอง Active Income นั้นยังต้องมีการลงทุนอีกด้วยครับ เช่น ค่าอุปกรณ์ ค่าเดินทางเป็นต้นนะครับ ในทางกลับกันสิ่งที่สองที่เราทำนั้นก็คือ Passive Income ครับ ซึ่งใช้การลงแรงเพื่อสร้างโดยไม่ต้องมีการลงทุนมากนัก และการทำครั้งเดียวเพื่อรับการสร้างรายได้โดยตลอด เช่น การทำคลิปวิดีโอลงบนแพลตฟอร์ม YouTube Facebook หรือ TikTok ทำลงไปครั้งเดียวแต่ยังมีรายได้เข้ามาทุกเดือน หากยังมียอดการรับชมอยู่เสมอครับ โดยการตัดต่อคลิปลงบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น YouTube Facebook TikTok นั้น เพื่อสร้างการรับรายได้จากค่าโฆษณา และของขวัญต่างๆ จากแพลตฟอร์มนั้นๆ ครับ จะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งที่ดีมากเลยทีเดียว โมเดลการสร้างรายได้นี้เพื่อนๆ สามารถนำออกไปใช้ได้ง่ายๆ โดยการนำองค์ความรู้ที่เพื่อนๆ มีในรูปแบบต่างๆ เช่น บางคนชอบเขียนแบบ บางคนเป็นข้าราชการเชี่ยวชาญการใช้โปรแกรม บางคนขายผักผลไม้ การทำงานแบบนี้ที่เรียกว่า Active Income นำองค์ความรู้เหล่านี้ครับ ไปต่อยอดสร้างคลิปวิดีโอเพื่อสร้างรายได้จาก Passive Income เช่น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงไก่ วิธีการใช้โปรแกรม การดูแลรักษาผักผลไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีความช่ำชองในสายงานนั้นๆ ทำคลิปและอัปโหลดลงแพลตฟอร์มต่างๆ และทำอย่างสม่ำเสมอครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้ที่เรียกว่า Passive Income ได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งความสำเร็จนั้นมันขึ้นอยู่ที่ว่าทุกๆคนเนี่ยทำนานพอไหมครับ พวกเรา Treasure Hunters นักล่าสมบัติ ก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่อยากมีรายได้เพิ่ม โดยการสร้าง Passive Income ควบคู่กันไปนะครับ ถ้าทำกันแล้วได้ผลลัพธ์ยังไง ช่วยมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ
โอ้นี่
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับเพื่อนๆเป็นเหรียญภาษีของโหน่งที่ผมเจอพบเจอนะครับ
โอ้
เนื้อดีบุก สวยงาม
โอเค
อ่าครับเลย ชมชมนะครับ เฮ้ยที่แรกนึกว่าพระนะครับ นี่ครับเนื้อดีบุก เมื่อก่อนขายขายแพงนะเดี๋ยวนี้แม่งราคาถูก นี่ครับข้างๆโอเค คุณโหน่ง
อืม
โชว์โชว์เนี่ยเฮ้ยจ้าเบิร์น
โอเคครับ